สวัสดีค่ะ ตุ้มหวาพากินนะจ้า
ไม่เฮ็ดหยังมือเนี่ย
แรงแล้ว แรงแล้วมาเฮ็ดอันนี้จะทอดหัวกุ้งแก้มนะจ้า
ใส่เบิ่งโซดู โอ้
กับแก้มกับแก้มซาดำเย็นพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเสร็จแล้วนี่อุ้ยหอมห่วยห่วยแซ่บเป็นตะไนนะเนี่ย
อ่ะ
แป้ง หัวกุ้งพี่น้อง หัวกุ้งทอดนั่นจ้ะโตมันเขาก็เอาไปจิ้มแก้วหัวมันก็เอามาทอด
อ่ะ
สบายนางค่ะคำสันๆนะจ๊ะ อืม
เดี๋ยวลักษณะพอดี
กุ้ง กุ้งคำสั้นๆจึ๊บ หัวกุ้งทอด ไก่ ไก่
เอา ไปแล้วเนี่ย
มามาก็
เอาเข้า